สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขุดเหมืองหาแร่ใน อี พี ที่สองเจอกัน เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยเราสงสัยกันใช่ไหมว่าไอ้เจ้าดวงดาวนั่นทำอะไรกับเราก็คือมันก็มันเสียงคนนี้ เนี่ย รู้สึกมันจะแปลกไหมมันก็ไม่แปลกนะ หรือรู้สึกว่าใครๆเคยเห็นคอมเมนต์ด้วย นี่นะครับ อี พี ต่อมานี้เราจะมาหาแร่เหล็กกันนะครับผม เพราะว่าวันนี้นะครับถ้าเรามีเหล็กแล้วในวันนี้วันเดียวถ้าเรามี pickaxe เหล็กในวันนี้วันเดียว วันหน้าเราก็จะมีของไทเทเนียมแบบ โอ พี และเอาไทเทเนียมไปขุดเพชรและไอ้นี่โตละเก็บเกี่ยวอะไรเนี่ย ซอยช็อต ซอยช็อตมันทำไมแถวนี้ Hello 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 ซอยช็อต นี่แน่ทุบซอยช็อตซะเลย ซอยช็อตโตได้
ดูอะไรกันมืดๆลูกตาจะเสีย
นี่มันปลูกได้เหรอดังนั้นแสดงว่า ปลูกไม่ได้แฮะ มันต้องปลูกได้แค่ที่โล่งเหมือนกันเลยเหรอ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาทำสวนที่โล่งส่วนเก็บซอยช็อตไปก่อน ซอยช็อต ซอยช็อตน่าจะเก็บไว้ทำอาหารก็ได้นะ
ซอยจุ
เราเก็บใส่กล่องไปทำอาหารได้ด้วย ไปดูของในวันนี้ดิ โอ้มีหมวกหนังสองเว้ย
พูด
เนี่ยแล้วก็มีหนังสอง สุดท้ายฉันก็จะทำเตียงแบบ โอ พี เลยแล้วกันนะ ทำเตียงแบบทรงยังเบสเซตยังบอยดีกว่า เตียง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 ไม่เห็นจะได้เลย ดังนั้นวันนี้คือการขุดเหมืองนะครับเดี๋ยวเราจะไปขุดเหมืองกันหาแร่ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ในช่อง Father to Kids นะครับ วันนี้เช้าวันที่สี่แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขุดเหมืองแถวแถวนี้ ดังนั้นการลงเหมืองนี้ทีนี้ผมจะลงทางแถวแถวนี้แล้วกันแถวแถวนี้ แถวนี้น่าจะมีเหมืองนะ นี่ขุดเหมืองลงไปเลยครับผม ต้องขุดให้ลึกมากลึกแบบลึกลึกที่สุดเลย ดังนั้นผมจะต้องมีพลั่ว มี pickaxe pickaxe พร้อมพลั่วพร้อมไปลุยกัน ดังนั้นฉันต้องมีให้มันเยอะดูดิ ดูอาวุธด้านแถบข้างล่างมันเหมือนมันจะพัง เห็นไหมอาวุธมันล้าวหมดเลยอะจาก อี พี ที่แล้วเราได้ใช้มันไปเยอะมาก มาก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 เลย แล้วต่อมาเราก็จะมาขุด ขุดแร่ถ่านแล้วก็เก็บถอดเข้าไป
มันอาจจะอยู่ในกระเป๋าวนไปวนมา
โอ
ก็ในกระเป๋ามันร้อนอ่ะ
เค
ไม่มันอาจจะแบบ วนหลายครั้งไง
อืม เก็บหินไปด้วยเยอะๆเลยเพราะว่าอะไรไหมถ้าอยากลงเหมืองยาวๆก็ต้องมีหินเยอะ นะเห็นไหมต้องมีหินเยอะมากเลยอยากลงเหมืองยาวๆอ่ะ แถวนี้มีเหมืองที่โคตรจะมืดเลย ตรงนั้นไวตามิวสั่งเพื่อนมา ไวตามิวไวตาไวตาไมตาไมตาดี โคตรจะมืดเลย ที่ นี่ไง ปักไฟ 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 ปักไฟโอ้ my god โอ้ไฟหมด แต่ใต้ดีก็มีนะถ่านเนี่ย โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวไฟยังไม่พร้อมเลย ไฟเหรอครับเพิ่มดีกว่า เดินทางต่อเดินทางต่อ นี่แน่ครับไฟมาเพิ่ม เออซึ่งตอนนี้ผมกำลังโดนเกาหัวแบบเจ็บๆเอ้ยหยุด หยุดอย่าโอ้ my god มันแตกมันแตกเองผีหลอก โดนผีสิงโอ้โห เมื่อกี้ซอยช็อตแตกเองโอ้โหใต้นี้มีเหมืองอะไรไหมเนี่ย ใต้นี้มีเหมืองไหมอ่ะโอ้โหนึกว่าจะมีซะอีก ที่ไหนได้ไม่มี ดังนั้นฉันต้องเปิดโหมดไกลๆ ให้ด้านล่างมันเห็นได้ชัดดังนั้นขอนะ เฮ้ย มันต้องมีสิ ต่อมาเราก็จะดูด้านล่างตรงนี้เปิดโหมดไกล ไกลมาก เพื่อดูซิว่าด้านล่างมีไหม มีมองมีเหมืองไหมเนี่ย ฮะ ไม่เห็นจะมีแร่อะไรเลยเหมืองที่ไหนเนี่ย เหมืองนี่ไม่มีแร่เลยสงสัยนี่ไม่ใช่เหมืองนะนี่ ตอนนี้การออกเดินทางยาวไกลยังไม่เจอเหมืองเลย หรือว่าจะมีสละ ถ้ามีแล้วเนี่ยใช้ได้เลย อย่างแรกทีนี้ผมต้องใช้ความกล้าจำนวนมากดังนั้น ฝากกดไลค์ด้วย ไอสัญลักษณ์พวกนั้นไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเราต้องลงเหมืองกันยาวๆเลยเหรอ โอเคไฟพร้อม อุ๊บ ไฟดับ ตายแล้ว โอ้ไฟดับ ไฟดับ ฝนตก ไฟดับโอ้ ไฟดับฝนตกสาดใส่ไฟไฟดับเลย เวรกรรม โอเคขอได้ไฟคืนก่อน ตอนนี้พี่บอก นี่ไงจุดนี้มีอะไรไหมเนี่ยมองจุดตรงนี้เราเห็นเหมืองเลย มันก็อยู่ไม่ไกลนี่นะอย่างแรก นี่ ขุดแล้วไปตรงนั้นกันดีกว่า มันกำลังจะมืดละ โอ้โอ้ฝนฝนฝนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนฝนนายใจเย็นก่อนได้ไหมเพื่อน รู้สึกว่าตอนนี้นายใจร้อนมากเลย นี่เอาไฟมา นอนท่ามกลางสายฝนใช่ไหม โอ้ไม่ได้เอาถุงนอนมาด้วยสิ ตอนนั้นขออนุญาตนะกลับบ้านแล้วค่อยมาสำรวจที่นี้ใหม่ดีกว่านะ ว่าละ มันต้องเป็นอย่างนี้อย่างแน่นอนผมเดินกลับบ้านช้าแล้วผมจะไม่แวะอะไรทั้งสิ้นวัวที่นี่เยอะเดี๋ยวได้เวลาทำคอกสัตว์เราจะเอาวัวไปทำเป็นหนัง แล้วก็ไปทำอาวุธชุดเกราะเยอะๆเลย เหล็กเหล็กเหล็ก ชุดเกราะเหล็ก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  สว่านเพชรก็ต้องใช้เหล็ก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  แล้วจะทำไงดีเหล็กเหล็กเหล็ก เฮ้ย สว่านเพชรก็ต้องใช้เหล็ก ชุดเกราะก็ต้องใช้เหล็กอืม ทำไมใช้เหล็กกันหมดเลยนี่ ไปเช้าวันต่อมาเลยเช้าวันต่อมาเก็บถุงนอนเตรียมตัวรอพร้อม เข้ากองไฟโอ้ my god ไฟดับตรงไหนเนี่ย ไม่เป็นไรไม่สนอะ ไปกันดีกว่า อืม อืม จำได้ไหม จำได้ไหมว่าเรามาทางไหนกันอะตรงบล็อกกับเตเตเต เหมือนอยู่ไหนเนี่ย เหมือนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เหมือนเหมืองมันอยู่ด้านบนนั้นอะ ดูดู ดูดูเหมือง เหมืองอยู่ด้านบนนั้น เดินไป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  ไหนไหนไหนเมื่อคืนเรามาจากทางไหน เมื่อคืนเรามาจากตรงนู้นตรงนู้นใช่ปะ อืมไม่น่าใช่อ่ะ น่าจะมาจากทางนั้นอะ ใช่ไหม เรามาจากทางไหนนะ ก็ยังจำไม่ได้เลยว่าเรามาจากทางไหนกันแน่ แล้วก็ลืมเอาสิ่งมอมาสักทีที เก็บไอ้สิ่งนี้ไว้มีไว้ทำไฟ มีประโยชน์จะไว้อะ ขอมีประโยชน์เก็บไว้นะโอ้โหตรงนี้ตัน แต่ว่าตรงนั้นอาจจะมาก็ได้เรามาจากทางนั้นใช่ไหม ไอ้ในนี้มีเหมืองใช่ไหมจำได้จำได้จำได้ในนี้ มีเหมืองใช่ปะ ฮัลโหล เหมืองมันลึกอ่ะ มันต้องมีตัวช่วยซะละถ้าเหมืองมันลึกขนาดนั้นอะ หรือว่าเราต้องเตรียมหอกหอกหินหอกไม้ให้เรียบร้อยฉันไม่อยากไปตอนฝนตกอ่ะ มันหลอน เข้าใจความรู้สึกคนไหม ไปตอนฝนตกแล้วมันรู้สึกมันรู้สึกมันหลอนอ่ะ เข้าเหมืองตอนฝนตกไม่ดูเหมาะเลยอ่ะเดี๋ยวดิ มานั่งถือท่อนไม้อยู่นั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมกันละ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปสวนที่บ้านอีกอะ เย้เก็บท่อนไม้แล้วไปทำขวาน แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ทำขวาน เอา เฮ้ย จะคุยอะไรเนี่ย คุยทำขวานอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราจะต้องหาอะไรมาขยายทำโต๊ะรูก็ต้องใช้เหล็กโอ้ยเหล็กมันหายากถ้าเราต้องทำเหล็ก ถ้าเราต้องทำโต๊ะรูก็ต้องใช้เหล็กเอ้ยช่างลำบากจริงๆดังนั้นนะทุกคนที่ส่วนโต๊ะรูนก็คือเหล็ก เหล็กทั้งนั้นชั้นเหล็กเพียบเลย ฉันทำไงดี บางอย่างมันก็ต้องใช้เหล็กอ่ะ มันช่วยไม่ได้อ่ะโอเคไหม อ่ะไปหาผลผลิตที่บ้านมาดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาของไปฝาก อ่ามีของมาฝากเพื่อนดีเพื่อนนาย แล้วไหนอีกนะซอยช็อตบุกได้ไหม บุกไม่ได้ หรือว่าซอยช็อตบุกไม่ได้ดิ บุกไม่ได้อีก บอกว่า ไอ้ต้นจะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไว้ที่โลกใช่ไหมไอ้ต้นไม้ตัวนี้ อ้าว โอ้ มันปลูกในบ้านได้ ตรงนี้นะเราต้องปลูกตรงนี้ ฮ่า มันปลูกไว้ใต้เกาะลอยฟ้าได้ใช่ไหม เกาะลอยฟ้าใต้เกาะลอยฟ้าปลูกได้ใช่ไหม ได้อะ ว่าละใต้เกาะลอยฟ้ามันก็ปลูกได้ดิ โดยไว้นะจ๊ะ เจ้านี่ ทำไมแบตมันลดเร็วจังเลย เออไม่เป็นไร เล่นต่อดีกว่า อ่า วันนี้นะครับพอดีว่าเราต้องการหาเหมืองดังนั้นเราไปหาเหมืองธรรมชาติกันดีกว่า เหมืองเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็มีใช่ไหม วันนี้เราจะลงเหมืองนะครับผม บอกเจลิฟิสไปสวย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  ตึ๊ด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  เตีย ดูไหนเนี่ยเหมือง เหมืองนี้ใช่ไหม เหมืองโอ้เดี๋ยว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 มัน เอา จุดไม่ได้เลย เอ๋ เอ๋ เหมืองอยู่ไหนอะฮัลโหลเหมือง ฮัลโหลเหมือง โอ้ตรงนั้นมีหมวกขนาดใหญ่ด้วยมีกวางลงมาเป็นเพื่อนขอบคุณนะเจ้ากวางโอ้ยเกือบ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  เกือบแล้วลูก โอ้โห ทางนี้ ตรงนี้ทางตันอีกแล้วขุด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  ต้องขุดอีกแล้วเหรอ แต่ไม้ไม่พอ อ่ะ ตอนนั้นขออนุญาตเดินลงทางข้างล่างเลยละกันนะ โอ้ใจเย็นเลยว่านายใจเวใจเย็นเถอะโปรดนายใจเย็นใจเย็นเถอะ ทำไมนายต้องฝ่าตอนที่ฉันขุดเหมืองด้วย นี่เน่ เนี่ยขุดลงไปขุดลงไปอีก ดังนั้นภารกิจนี้ก็คือการตามหาล่าเหมือง มืดก็เช้านอนให้เช้าแบบนี้ อย่างแรกก็ต้องลงเหมืองไง เนี่ยเห็นไหมเรามาหาแร่เหล็กกันนะครับผมเราไม่ได้ต้องการหาแร่ทองแดงวันนี้เราจะมาหาแร่เหล็กกันนะครับใน อี พี นี้ดังนั้นขออนุญาตปรับมุมมองเฮ้ย ขอวิธีนะฉันขอโกงนะเพื่อน จำไว้นะว่าฉัน ฉันจะขอโกงเพราะว่าวิธีนี้เราจะต้องหาแร่เหล็ก ถ้าไม่มีแร่เหล็กแล้วก็ชีวิตเราก็จะไม่ดี ดังนั้นขออนุญาตคลิปนี้ผมขอโกงก่อน นี่แน่ วางบล็อกแซน ตอนนี้ก็ใส่ ทำเป็นหลุมหลบภัยซะเลย อืมทางเรามาเราไปทางนั้น ส่วนข้างล่างก็มีแร่ด้วย เป็นเหมือง มันมีอะไรไกลๆต้องปักอีกแล้วเหรอ ดูสิ มีอะไรมะ กองฟอยอู้เจอแร่เหล็กแล้ว แค่ก้อนเดียวอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะภารกิจสำเร็จแล้วเหรอเจอแร่เหล็กแล้ว ให้ ตายเถอะ เจอแร่เหล็กแล้ว ตายละเจอแร่เหล็ก ตรงนี้เลย เจอแร่เหล็ก ก้อนหนึ่งอะตายเร็วตายเร็วตายเร็วเจอแร่เหล็กเจอแร่เหล็กอุ้ย อุ้ยเจอแร่เหล็ก อุ้ยดวงดีอะ จริง ดวงดีมาก เจอแร่เหล็กว่ะ มันมีแค่ก้อนเดียวใช่ไหม อู้ตรงนี้ก็มีแร่รูนโอ้แล้วแล้วสรุป มันเยอะไปไหนเนี่ย โอ้ ดีแล้วที่เลือกขุดลงมาทางเนี่ยได้ของดีหมดเลยอะ ดูทุกอย่างในนี้สิของดีทั้งนั้น ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแถวนี้ของมันดีดี ดังนั้นฉันขออนุญาตนะ ในคลิปนี้นะครับเราเจอแร่เหล็กละอืมกว่าจะเจอ หาอย่างนานนาน แต่ในคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีที่สุดไปไปไปขุดขุดขุดไปเลยครับ โอ้อาหาร ไม่ได้ย่างไว้ด้วย ทำไงดี จะกินดิบๆไปก็ท้องบูดไป ดังนั้นถ้าเรากลับบ้านไปก่อนก็น่าจะเสียเวลาไปเปล่าๆดังนั้นขอกลับบ้านไปย่างเนื้อแล้วค่อย ตายเถอะ monster อีกแล้วเหรอ ฉันมีหอกที่แรงกว่านายแบบนี้นะ นายกระจุย อู้ อันนี้เลย เจ้าคนป่าหอกมันไม่เห็นเรา นี่ไง easily easily นะไม่ใช่ easy โอเคนะ จดผมตั้งค่าพิกัดไว้ตรงนี้แล้วกันจดจำค่าพิกัดไว้นะ อันนี้เป็นเหมืองเหมืองนะ จุดหาเหมืองอย่างดี จุดนี้มีแร่เหล็กด้วยเว้ยดังนั้น เราควรจะเลิกที่นี่เป็นเหมืองโอเคนะ นี่นะตรงนี้เป็นทางเข้าเหมือง เรียบร้อยจดค่าพิกัดไว้เรียบร้อยแล้วรูไหนกันเนี่ย รูที่ไปทางท้องทะเลอ่ะเพื่อน ดังนั้นฉันขอเปลี่ยนพิกัดก่อนไอ้พิกัด โอ้ยดี นี่ไงเราอยู่ใต้นี้ใช่ไหม เราแค่เดินตามค่าพิกัดไป ไปทางนี้ ค่าพิกัดไปทางไหนอะ จำได้ไหมเมื่อกี้เราขุดเหมืองไปทางไหน เอ๊ะ ทางนี้เปล่า อาจจะใช่นะ ดูดิมันสลับทางกันเทียบไอ้นี่ทางออก เข้าใจหรือเปล่า เมื่อกี้เราออกไปจากทางนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่า เราบอกว่าไงนะทางเฮ้มันเป็นทะเลแบบนี้ นี่แสดงว่าทางนี้อะดิ เสียงค้างคาวกับเสียงมันฟ้องกันอะ เมื่อกี้เราไปทางนี้อันนี้ทางออกเฟ้ยทางทางที่เราไปทางไหนนะ ไอ้นี่ก็ทางออกเฟ้ย แล้วสรุปเราไปทางไหนไอ้ทางนี้ใช่ไหม ปักไฟ ลองดูตามไฟไปสิเฮ้ย ทางนี้ฟ้า ใครว่าอะไร เอาทางที่ถูกไปทางที่ผิดทางที่ผิดไปทางที่ถูก <gasps> ช่างไร้สาระจริงๆเดี๋ยวนั้น นอน ไฟก็เหรอ นี่ไง วางไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วางเสร็จสิ้นแล้วต่อไปก็แค่จดจำค่าพิกัดไว้ ว่าเราจะเลือกเหมืองไปทางนี้ละกันเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ดวงดีมากเจอแร่เหล็กว่ะ ดังนั้นคลิปนี้เราจะเลือกทางนี้กันนะ ได้ไหมฮะ ดีสิบสาม สามร้อยเจ็ดหนึ่งสี่สิบสามจุดหนึ่งสามสิบสามจุดหนึ่งสามแล้วอะไรต่อ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดโอ้ ตรงกับพิกัดตรงนี้พอดีเลย ยันจุดนี้เป็นจุดวางพิกัดนะ ตรงนี้แล้วเป็นจุดวางพิกัดต่อมาเราก็แค่เก็บถุงนอนแต่ว่าไม่มีขวาน เออมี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 โอ้ยที่ลืมเหลือเกิน เมื่อกี้โดนแมวข่วนนะ เดินกลับบ้านกันอย่างสงบสุข คลิปนี้เราเจอแร่เหล็กแล้วดังนั้นคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ดวงดีที่สุด ดังนั้น ถ้าทุกคนเนี่ยคิดว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปนี้ล่ะ เราเจอแร่เหล็กนะครับที่นี่ดังนั้นคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะมาขุดแร่เหล็กกัน แต่ไม่พอละ บายสวัสดีครับเราเจอแร่เหล็กแล้วไงไงคลิปนี้
เดี๋ยวเปิดให้แม่